ปูกูปูกูยารักษาโรคตัวแรกชื่อว่าเปียก ฉีดไปเลยแล้วกัน ไป เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ เสื้อ จี ที เปียก รุ่น Limited Edition มีไซส์ M ไซส์ L และไซส์ เอ็กซ์ แอล ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับ เอ้า ถ่ายต่อ คือฉันว่าฉันจะฉีดยาตัวนี้เข้าไปแล้วล่ะ มันไม่เป็นอะไรฉันจะทรมานมัน ฮ่าฮ่าแล้วฉันจะฆ่านายภายในสักวันหนึ่งล่ะ <laughs> เอาเฮ้ยประตูมันพังไปดีกว่าไป ไม่อยากให้พวกทรมาน สามารถหนีได้แล้วไปดีกว่าไป จะไปโดนทรมานแล้ว และแล้วเด็กคนนี้ก็สามารถหลบหนีออกจากที่นี่ได้ โปรดติดตาม อี พี ต่อไป